บริเวณนี้ครับบริเวณไอ้หน้าหน้าบริเวณ
ป้ายป้าย
ป้าย
รูปใน
ต้องคนถือกระดาษขาวจะเป็นคนแถลงการไม่ใช่แถลงข่าวเราไม่มีข่าวกับใครเรามีแถลงการว่าวันนี้เรามาทำอะไร จุดยืนเรามาทำไม เพราะว่าตอนนี้กระแสของอาชีวะมาแรง อาชีวะหน้าแก่ไม่ได้หน้าแก่เราเป็นอาชีวะอาวุโส เราเคยปกป้องสถาบันเมื่อปีห้าหกอันนี้ทำความเข้าใจเขียนข่าวให้แล้วด้วยเราไม่ทะเลาะกับใคร เอกสารแถลงการผมมีสำเนา นะครับ เวลาเขียนไปถอดความเอาตรงนี้ไปแบ่งกันเดี๋ยวจบงานผมจะให้ ผมมีประมาณสามชุด อาจจะไม่ได้สวยงามแต่เป็นต้นฉบับเดียวกัน ครับแล้วเดี๋ยวเวลาเขาอ่านแถลงเสร็จมีถามอะไรก็ค่อยถามไปโอเคไหมครับน้องพร้อมไหมครับเข้าใจตรงกันเนาะ เข้าใจตรงนะครับอาชีวะรุ่นใหญ่เนาะ
อ่าคนอ่าน
เตรียมพร้อมนะคะ
แถลง
นะครับ เอาเริ่ม
แถลงการกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน จากเหตุการณ์ที่มีกลุ่มผู้ประท้วงได้ออกมาทำกิจกรรมในการรวมตัว เพื่อเสนอข้อเรียกร้องตามสถานที่ต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทำให้สถานการณ์ในปัจจุบัน ถือว่าเกิดวิกฤตเกี่ยวกับความมั่นคงภายในประเทศ ซึ่งประชาชนทั่วทั้งประเทศ ได้ติดตาม และเฝ้าดูการเคลื่อนไหวนี้มาโดยตลอด เป็นที่ทราบกันดีว่า ได้มีกลุ่มคนทั้งในและนอกประเทศที่ไม่หวังดี แทรกตัวเข้ามาด้วยการให้ข้อมูล และการชี้แนะเยาวชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เพื่อหวังให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการปกครอง โดยให้ข้อมูลในเชิงลบบิดเบือน แฝงการยุยงปลุกปั่นเป็นขบวนการเพื่อให้เกิดการแตกแยก ของคนไทยกันเอง โดยหลักจะเจาะเข้าทางกลุ่มนิสิตนักศึกษา และผู้ที่กำลังอยู่ในวัยที่กำลังบรรลุนิติภาวะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นคนรุ่นใหม่ มีความคิดมีความมุ่งมั่นในการรับข้อมูลผ่านสื่อโซเชียลจากการเผยแพร่ และส่งต่อข้อมูลกันในวงกว้าง ซึ่งสื่อสารและการเข้าถึงง่ายดายไปได้ทั้งภาพและเสียง ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นหลัก จากจุดนี้เอง ทำให้การป้อนข้อมูลที่ผิดเพี้ยน เน้นการปลูกฝังซ้ำๆรวมถึงการโน้มน้าวแบบผิดแผก จึงเป็นกลยุทธ์หลักในการชักนำนำไปสู่การปลูกฝังทางความคิดของคนกลุ่มใหม่แบบบิดเบือน เพื่อให้คนกลุ่มนี้ บรรลุสู่การชักนำที่รวดเร็วนำมาซึ่งความสำเร็จผลของผู้ที่ไม่หวังดีนั่นเอง จากการชักนำยุยงปลุกปั่นในสิ่งที่บิดเบือนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง มุ่งหวังต่อผลสำเร็จ มีความประสงค์ที่จะล้มล้างสถาบันสูงสุดของชาติ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสั่นคลอนต่อรัฐบาลในการบริหารประเทศ ต่อไปได้ ซึ่งผู้ที่ไม่หวังดีเหล่านั้นพร้อมที่จะหาจังหวะเพื่อช่วงชิงการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ตามเป้าหมาย ระดมคนรุ่นใหม่ให้กระทำการพลิกประวัติศาสตร์ในการจาบจ้วง กระทำการหมิ่นราชวงศ์เป็นระยะอย่างต่อเนื่องซึ่งครั้งที่ร้ายแรงสุดคือ เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้น คนไทยทั้งประเทศน้อมรำลึกถึงวันครบรอบการเสด็จสวรรคตขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ทั้งชาติเพียงแค่วันเดียว ได้มีกลุ่มคนหนึ่งมีเจตนาออกมาขวางเส้นทางเสด็จ และได้ล้อมรถยนต์พระที่นั่งโดยมีการใช้ถ้อยคำ และแสดงออกถึงการจับจ้วงหมิ่นต่อราชวงศ์ ดังปรากฏตามสื่อต่างๆชัดเจน เป็นการกระทำที่คนไทยทั้งประเทศไม่สามารถยอมรับได้ ซึ่งหลังจากนั้น ได้มีเหตุการณ์ที่จาบจ้วงผิดแผกแตกกอ ออกมาเป็นระยะกระจายในหลายจุดแบบรายวัน ไม่ว่าจะเป็นการชูป้ายข้อความ ของคนบางคนในกลุ่มม็อบ มีการใช้คำที่ร้าย พาดพิงต่อ องค์พระมหากษัตริย์การทำลายพระบรมฉายาลักษณ์ในหลายพื้นที่ ตามที่หลายคนทรงคงทราบดีจากสื่อหลายสำนัก เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และมีแนวโน้มที่จะขยายออกไปเป็นวงกว้าง ก่อให้เกิดวิกฤตต่อความมั่นคงและความสามัคคีของคนในชาติณเวลานี้ กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันจึงไม่สามารถนิ่งเฉยต่อการกระทำ และพฤติกรรมดังกล่าวได้จึงขอแสดงจุดยืนดังนี้ หนึ่ง กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันจะดำรงไว้ซึ่งระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ขอให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง จงหยุดการกระทำกล่าวล่วงบิดเบือนข้อมูลต่อสถาบัน การยุยงปลุกปั่นเพื่อนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงประเทศทำให้ประชาชนแตกแยก สาม ทางกลุ่มขอประณามผู้ที่สั่งการผู้ที่สนับสนุนรู้เห็น และผู้ที่กระทำการล้อมรถยนต์พระที่นั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยวิงวอนขอให้รัฐบาลลงโทษต่อผู้ที่กระทำความผิดตามกฎหมายบ้านเมือง สี่ ทุกการแสดงออกของประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ถือเป็นสิทธิเสรีภาพทุกคนสามารถกระทำได้อย่างอิสระ ตามระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมการจัดกิจกรรมใดๆถือเป็นสิทธิของบุคคลทางกลุ่ม จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวและขัดขวาง แต่ต้องไม่ก้าวล่วง และมีพฤติกรรมที่หมิ่นต่อสถาบัน ย้ำต้องไม่จาบจ้วงสถาบันโดยเด็ดขาด ห้า เราจะไม่ทำร้ายประชาชนคนไทยกันเอง ยกเว้นผู้ที่จาบจ้วงหรือเพื่อป้องกันตัวเองและปกป้องประชาชนที่จงรักภักดี เราพร้อมจะปกป้องสถาบัน ด้วยถวายความจงรักภักดีจนถึงที่สุด หก กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและการทำงานของรัฐบาล จึงขอเรียกร้องให้นักศึกษากลุ่มอาชีวะทั่วประเทศ ซึ่งเราคืออาชีวะของพระราชา ออกมายืนเคียงข้างประชาชนผู้จงรักภักดี และขอเชิญชวนผู้ที่จงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เราจะรวมหัวใจให้เป็นหนึ่งเดียว พร้อมกันออกมาร่วมแสดงจุดยืนเพื่อปกป้องราชบัลลังก์ให้อยู่คู่แผ่นดินนี้สืบไป แถลงณวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสาม ขอบคุณครับ
มีอะไรสอบถามไหมครับ โอเค มีอะไรจะถามไหมครับ
มีอะไรถามไหมครับ
ครับผม
สบายใจที่เขาออกมา
อ่า ตรงนี้ มันผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ผมก็ไม่ทราบเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ตรงนั้นที่เกิดขึ้นณวันนั้นด้วยนะครับ
แล้วการที่เขาออกมาเนี่ยในทาง จะมีการจัดตั้ง การชุมนุมอีกครั้งหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่าเขามีการอ่าชุมนุมหรือว่ามีเหตุที่ทำให้กลุ่มของพี่ไม่สบายใจอะ
ตอนนี้เราจัดกิจกรรมเพื่อถวายความจงรักภักดี ตลอดเวลานะครับณจุดต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัด เราไม่สามารถทราบได้ว่าจุดตรงไหนที่เราจะปะทะหรืออะไรเพราะทุกครั้งที่เราออกมา แสดงความจงรักภักดี เราจะแจ้งต่อหน่วยงานราชการทุกครั้งล่วงหน้าเป็น สักระยะหนึ่งก่อนครับ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ตัวแทนรับแถลงการนะครับ เรามีน้อยไปแบ่งกันนะครับ เพื่อการสื่อสารที่ตรงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งแถลงการทางไลน์ให้นะครับ แล้วก็ไปแชร์กันนะครับ มีแถลงการทางไลน์
เดี๋ยวเดี๋ยว